คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วโดนลมไม่ได้แสบตาน้ำตาไหล อันนี้คือตาแห้งนะ คนที่อยู่ห้องแอร์แล้วรู้สึกฝืดตามากๆกระพริบตาลำบาก อันนี้ก็คือตาแห้งนะ อยู่หน้าจอนานๆ จ้องหน้าจอคอมจอมือถือ แสบตาเจ็บตามาก ตาแดง อันนี้ก็คือตาแห้ง หรือคนที่ใส่คอนแทคเลนส์ตาแห้งแน่นอนนะครับ ปล่อยไว้เป็นอะไร ปล่อยไว้เป็นต้อนะครับ ตาแห้งเนี่ยนะครับ เริ่มที่ต้อลมก่อน สังเกตดูหรือว่าเป็นแล้วนะ ที่ตาขาวเนี่ยจะมีจุดนูนๆเหลืองๆแดงๆนะครับ ถ้าปล่อยนานไปก็จะลามเข้าตาดำกลายเป็นต้อเนื้อนั่นแหละนะครับ อย่าปล่อยทิ้งนาน เพราะว่าตาแห้งมันแก้ได้ง่ายมาก อันดับแรกเลยไปหาน้ำตาเทียมมาหยอดนะครับ อันนี้แก้ที่ปลายเหตุก่อนนะ มันช่วยได้เลยทันทีนะครับ แล้วก็อยากให้บำรุงที่ต้นเหตุนะครับ คือเพิ่มน้ำหล่อเลี้ยงให้กับดวงตาเลยให้ตามันฉ่ำนะครับ โดยการกินแบล็คลูทีน แบล็คลูทีนเนี่ยสารสกัดจากเก๋ากี้ดำร่วมกับดอกดาวเรืองของไทย เพราะฉะนั้นแล้วลูทีนตัวนี้เนี่ยมันเห็นผลไวมาก คือเห็นผลไวสองเท่าเลย แค่ตาแห้ง แค่ซองเดียวรู้เรื่องแล้ว อันนี้ สิบ แคปซูลนะครับ แบบกระปุกเนี่ย สามสิบ แคปซูลนะ อันนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ อันนี้ สี่ร้อยสี่สิบ นะครับ ตัวเนี้ยอยากให้สั่งไปกินสำหรับคนที่ตาแห้ง อย่าปล่อยทิ้งไว้เรื้อรังนะครับ มันจะนำไปสู่โรคต่างๆเยอะแยะมากมายเนาะ เรื่องความปลอดภัยนะครับ ตัวนี้มีอย.ชัดเจนมั่นใจได้เลย แล้วก็มันเป็นอาหารเสริมไม่ต้องกลัวเรื่องสารตกค้างนะครับ ไม่ตกค้างแน่นอน ไม่ใช่ยานะครับ วิธีการกิน เอาบอกวิธีการกินหน่อยนะครับ ถ้าใครเป็นเยอะนะทนไม่ไหว เช้า สอง แคปซูล เย็น สอง แคปซูล หลังอาหารนะ หรือเป็นไม่เยอะ เช้า หนึ่ง เย็น หนึ่ง พอนะครับ ลองสั่งมาดู แบล็คลูทีน ครับ